ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม UNDERSCORE วันนี้ผมในเกม Tekken 7 นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องต่อจาก part ที่แล้วเลยครับผม part ที่แล้วเราเล่นไปกับ chapter ที่ ห้า กับ chapter ที่ หก นะครับ เป็น chapter ของ lee chaolan นะฮะที่ได้ช่วยแม่นางอลิซาไว้นะฮะ ก็เราก็ไปลุยกันต่อกับ chapter ที่ เจ็ด กันเลยครับผม
I already knew
ผมพอรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทของ lee chaolan อยู่บ้าง
Violet Systems.
Violet System
They were famous for its humanoid research
เป็นบริษัทที่โด่งดังมากเรื่องการผลิตหุ่นทดลองนะครับผม
and brilliance in the field of robotics. As a child, Lee had been adopted
ในตอน เด็ก ลีเคยเป็นลูกบุญธรรมของเฮฮาชิ มิชิมะ
so he knew Kazuya
เขาเลยรู้เรื่องของ G Corp ของคาซึยะ
shared
และได้กลายเป็นคู่แข่งกัน
I listened intently and decided on
ผมฟังอย่างละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดหรือว่าเรื่องพวกนี้
new break. Lee's knowledge went beyond
ความรู้ของเขา มากกว่าบทความที่ผมเคยอ่านมาซะอีก
any article I What he said next.
สิ่งที่เขาบอกต่อจากนี้ มันทำให้ผมมึนงง นายเชื่อในเรื่องปีศาจไหม
He continued.
เขาได้พูดต่อว่า ทุกอย่างต้นตอนั้นมาจากคาซึยะ สายเลือดของเขาสาปตระกูลมิชิมะเอาไว้ เข้าสู่ฉากของ lee chaolan นะฮะ เป็นยังไงบ้าง พอจำอะไรได้หรือยัง
何か思い出したかい？君がここに来た理由、
แบบว่านะก็มาที่นี่ได้ยังไง
君が
หรือว่าพบผู้ชายที่มาด้วยกันก่อนหน้านั้นน่ะ
思い出す。
マスターだった風間陣
จำได้แค่ว่าฉันสู้ตามคำสั่งของจินคาซามะอะนะ
ある覚えてるんです。それまでは
และก็ต่อสู้มาหลายครั้งเลยแหละ
してきたこと。でも、その人がどんな人
แต่ตอนนี้ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ก็ยิ่งนึกอะไรไม่ออกเลยนะ เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ก็ผมที่ผมดูจาก character แล้วค่อนข้างไร้เดียงสาหรือว่าไม่ไม่ค่อยรู้ความอะไร ก็เป็น character ที่น่ารักนะ โอ้โห
涙が。
น้ำตาไหลเลยอะน้ำตาทำไมกัน
今君の目にあふれているのは、
พวกนั้นหักหลังความเป็นมนุษย์ของเธอ
その男に会いたいという
และเธอคงอยากเจอคนคนหนึ่งมากเลยสินะ
強い思い。人と同じだ。
人と。
ความเป็นมนุษย์ของฉันงั้นเหรอ
泣いている乙女を放っておく
มันจะผิดหลักการนะนะที
私の美学に反す。
่ถ้าฉันต้องเห็นคนไร้เดียงสาร้องไห้อะ
君を彼の居場所へ案内してあげよう。
ฉันจะพาเธอไปหาเขาเอง
本当ですか？
จริงงั้นเหรอ
ああ、
จริงสิ
お出かけの時間。
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวนี้เลยละ โอ้ระเบิดควันลอยเข้ามาฮะ น่าจะมีศัตรูเข้ามาทำร้ายนั่นไง กองกำลังเทคเคนครับผม
生体反応確認。
เจอศัตรู กองกำลังเทคเคนปรากฏตัว
鉄拳衆。
โอ้ดราม่าพอสมควรเลย
やれやれ、無断。
เสียมารยาทจังเลยนะ เข้าประตูบอกกันก่อนก็ได้นี้ เอาพี่ผมน็อกยา พ่อใหญ่ลีผมน็อกยาว่ะ โอ้โดนโดนระเบิดขนาดนี้ก็น่าจะต้องน็อกอยู่ไม่ใส่หน้ากากอะเนาะ ก็น่าจะเข้าสู่ฉากต่อสู้เหมือนอย่างเดิมแหละ จริงๆ ก็ไปฉากต่อสู้เลยละกัน ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ เอาชิบหายแล้วไงอืมป่าทหารชั่ว อลิซา เล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นไงวะ ไอ้เชี่ยมันเล่นไม่เป็น เออแทงแม่งอืม อืมแทงแทง แทง อืมเตะเตะต่อยเตะต่อย เตะต่อยเตะต่อย เฮ้ยท่าสวยว่ะผมชอบนะอืมวิแรงอยู่แรงอยู่ แต่ว่าเล่นยากอ่ะเพราะว่า lee chaolan ยังเล่นเล่นง่ายกว่าเลย อืมพุ่งอืมมนุษย์ดัดแปลงโอ้ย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 เจ็บจังเลยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยไอ้สัตว์ อืมถอดหัว ไอ้เหี้ยแม่ง signature ก็คือการถอดหัวไอ้เหี้ย signature สัสๆอะถอดหัวเนี่ยอืม เออแม่มึงตาย โอ้ เอาเกินว่ะ ต่อยเตะเตะต่อยต่อย อุ้ยแขนหลุด เตะเตะเตะต่อย เฮ้ย overload นี่ท่าอะไรวะ โอ้ย อืมชาร์จหมัดชาร์จหมัด โอ้ยยิงปืนหน่อยเวน อืม อุ้ยท่าสวยท่าสวย อืม อืม สี่เหลี่ยมนี่ท่าอะไรวะ อืมท่าเตะอ๋อท่าเตะ อย่างนี้นี่เอง
もう大丈夫だ。
ไม่เป็นไรแล้วล่ะไปจากที่นี่กันเถอะ
こちらは任せ
はい。
อุ้ยเราเล่นพ่อใหญ่ลีว่ะ พ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลี ผมเออผมชอบพ่อใหญ่ลี เฮ้ย combo เซ่นะ มาผมได้เข้าใจการเล่นพ่อใหญ่ลีต่อมากกว่าภาคที่แล้วแล้ว อุ้ยหลบกระสุน อืม เออผมเข้าใจ การเล่นพ่อใหญ่ลีมากขึ้น ภาคที่แล้วผมเล่นไม่เป็นเลยไอ้เหี้ย อืม ต่อยทหารกองกำลังเทคเคนเหรอวะ อืมไม่โกรธหรอกเฟ้ยอุ้ยมันพุ่ง พุ่งเกิน เฮ้ยทำเกินวะเฮ้ย ทำเกินโอ้ทำเกิน ทำเกินไปวัยรุ่น อืมวัยรุ่น เกินไปวัยรุ่น เตะเตะแม่ง แรงจังวะ อืม ยังไงผมแม่งก็ไม่ไม่ไม่ค่อยถูกใจอยู่ดีวะ โอ้ เฮ้ยศพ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 ดิ้นได้เมื่อกี้ เชี่ย เออ โอ้ย อืมเตะหน่อยละกันเตะหน่อยละกัน อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง อืม ว่าคอมโบแม่งเท่กินขาดกว่าเยอะเลย หมัดต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยจังหวะนี้หมัดต่อย บอกทางนี้เร็ว ตอนที่ข้าไม่อยู่เนี่ยก็กำลัง Tekken อ่อนแอลงไปเยอะเลยนะ แบบนี้มันแย่ที่สุด จำเอาไว้นะ ฉันไม่ให้โอกาสครั้งที่สองกับใครทั้งนั้น
I'll have to handle this myself.
ไม่ฉันต้องจัดการด้วย ตัวเองแล้วสิ
You have the target in your sights?
พอจะมีเป้าหมายไหม รับทราบครับท่าน
Prepare the SWAT team.
เตรียมสวัสดิ์ไว้ ฉันจะลงไปจัดการเอง
I'm going in.
เราก็จบไปกับ chapter ที่ เจ็ด นะครับ ถ้าผู้ชมชอบหรือเปล่า ถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ สวัสดีครับผม